โรงเรียนชุมชนวัดระโสม อำเภอภาชี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เขต 1 ขอต้อนรับคณะผู้ติดตามผลการดำเนินการ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงศึกษาธิการได้ให้สถานศึกษาในสังกัด ปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษนี้ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 31 มกราคม 2564 พร้อมทั้งให้กำหนดแนวทางแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนที่ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ โดยโรงเรียนชุมชนวัดระโสมได้ดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประชุมเพื่อปรึกษาหารือ และกำหนดแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกัน โดยดำเนินการตามมาตรการการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. ครูผู้สอน กำหนดแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามความเหมาะสมกับสภาพบริบทของโรงเรียน นักเรียน และชุมชน 3. จัดทำใบงาน ใบความรู้ ใบกิจกรรม สำหรับนักเรียนแต่ละระดับชั้น 4. ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อนำใบงาน ใบความรู้ ใบกิจกรรม ไปให้นักเรียนใช้เรียนรู้ที่บ้าน 5. ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินการเรียนรู้ของนักเรียน ด้วยเครื่องมือที่หลากหลาย พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ โดยใช้เครื่องมือสื่อสารและเทคโนโลยีมาช่วยอำนวยความสะดวก และติดตาม ตรวจสอบประเมินผล โรงเรียนชุมชนวัดระโสม ได้กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนแบบผสมผสาน ทั้งรูปแบบ On Hand ซึ่งได้กำหนดรูปแบบเนื้อหา จุดเน้น การจัดการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้น ดังนี้ 1. ระดับชั้นอนุบาล หรือปฐมวัย มุ่งเน้นการจัดทำใบงาน ใบกิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวทางการจัดประสบการณ์สำหรับนักเรียนปฐมวัย โดยความร่วมมือกับผู้ปกครอง 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มุ่งเน้นการจัดทำใบงาน ใบกิจกรรม และใบความรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเป็นหลัก 3. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มุ่งเน้นการจัดทำใบงาน ใบกิจกรรม และใบความรู้ ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะความรู้สาระวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และบูรณาการความรู้ในสาระวิชาสังคมศึกษา สุขศึกษาและพลศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ และภาษาต่างประเทศ 4. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มุ่งเน้นการจัดทำใบงาน ใบกิจกรรม ใบความรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะความรู้สาระวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และบูรณาการความรู้ในสาระวิชาสังคมศึกษา สุขศึกษาและพลศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ และภาษาต่างประเทศ
ค่ะสำหรับชั้นม.2 นะคะ สัปดาห์ที่ 3 นะคะ เราจะเรียนเรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก่อนจะไปถึงบทกลับนะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็จะขอทบทวนทฤษฎีบทพีทาโกรัส อันนี้คือตัวทฤษฎีบทนะคะ ที่บอกไว้ว่า ถ้ามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ 1 ลูกนะคะ ให้ครูกำหนดให้ด้าน A กับด้าน B เป็นด้านอะไรคะ ประกอบมุมฉากนะคะ อันนี้คือมุมฉาก ให้ด้าน C เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์คือ A ยกกำลังสองนะคะ บวก B ยกกำลังสอง เท่ากับ C ยกกำลังสอง อันนี้คือตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ส่วนตัวบทกลับของทฤษฎีก็คือจะกลับกันนะคะ
และนอกจากนี้ยังได้กำหนดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยใช้การสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Group LINE Group ระดับชั้นเรียน และระดับโรงเรียน ทั้งกลุ่มนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสาร และเผยแพร่บทเรียนสำเร็จรูป หรือเนื้อหาการเรียน เพื่อใช้ประกอบการเรียนรู้ ทั้งสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบ DLTV DLIT เว็บไซต์ หรือ YouTube และสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าถึงช่องทางการเรียนรู้ดังกล่าวได้ ครูผู้สอนจะเป็นผู้ประสานความร่วมมือ ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ปกครองและนักเรียนทางช่องทางอื่น ๆ ต่อไป เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ โดยครูประจำชั้นได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละระดับชั้น โดยประสานความร่วมมือกับครูผู้สอนแต่ละรายวิชา หากพบปัญหาหรืออุปสรรค จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก้ไขโดยทันที ทั้งในด้านวัสดุอุปกรณ์การเรียน หรืออื่น ๆ ครูมีการใช้ผลการติดตาม ตรวจสอบนักเรียนแต่ละชั้นเรียน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักการวัดประเมินผล หรือใช้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินผลการเรียนของนักเรียน โดยปรับใช้ตามความเหมาะสม และสภาพบริบทของนักเรียนเป็นสำคัญ มีการตรวจสอบเวลาเรียนในแต่ละวัน ผ่านช่องทางการรายงานตัวของนักเรียน ผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือ Facebook ระดับชั้นเรียน และสรุปรายงานผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในแต่ละระดับชั้นเป็นรายสัปดาห์ต่อผู้บริหาร ซึ่งจากผลการดำเนินการที่ผ่านมา โรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีต่างๆ และเกิดผลเป็นที่น่าพึงพอใจ ครูและผู้ปกครองได้มีการประสานความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือ และสนับสนุนให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของตนเอง ทั้งนี้ด้วยความร่วมมือและสนับสนุนจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง